วันนี้เราจะพาไปส่องลิเวอร์พูลกับทุกการเปลี่ยนแปลงจากการบาดเจ็บแบบช็อก ดาวรุ่งที่ทุกคนต้องจับตาไปจนถึงการลาของคล็อปป์แล้วใครจะเป็นกุนซือคนใหม่ มาติดตามกัน อย่าพลาดทั้งหมดในเสียบเสาสองคลิปนี้
ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของลิเวอร์พูลทีมฟุตบอลที่หลายคนรักและชื่นชอบกันนะครับ จากประเด็นการบาดเจ็บของนักเตะผลงานในสนาม ไปจนถึงการค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าทีมนี้ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอะไรบ้าง และมีบุคคลสำคัญอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ สถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลมันเต็มไปด้วยความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญอย่างแอนดี้โรเบิร์ตสันที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์เพราะอาการบาดเจ็บ ส่งผลให้เจอร์เก้นคล็อปป์ต้องกังวลมากเลยทีเดียวนะครับ บวกกับคอนเนอร์แบรดลีย์ดาวรุ่งจากนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ที่ทำประตูชัยใส่สกอตแลนด์ สถานการณ์เหล่านี้ทำให้เราเห็นถึงความไม่แน่นอนในเกมฟุตบอล ต้องบอกว่าสกอตแลนด์คงไม่คาดคิดว่าจะต้องพ่ายแพ้ให้กับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ในเกมที่แฮมเดนพาร์ค โดยเฉพาะแอนดี้โรเบิร์ตสันที่ต้องออกจากสนามด้วยอาการบาดเจ็บ และคอนเนอร์แบรดลีย์ที่สามารถฝากชื่อเข้าประวัติศาสตร์ได้ด้วยการทำประตูชัย ทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่น่าจดจำไม่น้อยเลยครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูล ก็ต้องจับตาดูอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบิร์ตสันอย่างใกล้ชิด เพราะเขาเป็นหนึ่งในตัวหลักที่ทีมต้องการให้กลับมาฟิตสมบูรณ์เร็วที่สุดเลยล่ะครับ พูดถึงคอนเนอร์แบรดลีย์นี่คือดาวรุ่งที่หลายคนจับตามองหลังจากเกมนี้เลยครับ การที่เขาสามารถทำประตูในเกมสำคัญแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความมั่นใจของเขา เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะพัฒนาไปได้ถึงขั้นไหนในอนาคตของเขากับลิเวอร์พูล แอนดี้โรเบิร์ตสันนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญมากๆสำหรับลิเวอร์พูลและทีมชาติสกอตแลนด์ครับ ดังนั้นการที่เขาต้องออกจากสนามเพราะอาการบาดเจ็บในเกมนี้ มันเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนกังวล เพราะทุกคนต่างรู้ว่าคุณภาพและผลงานของเขาสามารถช่วยทีมได้มากแค่ไหน หวังว่าการบาดเจ็บของเขาจะไม่รุนแรงจนต้องพักยาวนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อต้องหาทางจัดการกับสถานการณ์บาดเจ็บของนักเตะหลายคน การไม่มีแอนดี้โรเบิร์ตสันและความไม่แน่นอนของสภาพความฟิตผู้เล่นคนอื่นๆทำให้คล็อปป์ต้องปรับเปลี่ยนแผนการเล่นและทดสอบความสามารถของผู้เล่นสำรองให้มากขึ้น นี่คือเวลาที่คล็อปป์ต้องแสดงฝีมือในการทำทีมผ่านพ้นวิกฤต และเป็นโอกาสที่ดีให้คล็อปป์ได้ค้นหาดาวรุ่งที่จะพร้อมก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในอนาคตครับ การทำงานร่วมกับทีมสตาฟและการเตรียมความพร้อมของทีม จะเป็นกุญแจสำคัญในช่วงเวลานี้ พูดถึงดาร์วิน นูนเยสบ้างครับ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นลิเวอร์พูลที่แฟนๆ ก็ต่างคาดหวังมากสำหรับฤดูกาลนี้ แต่การบาดเจ็บก็ไม่ให้โอกาสเขาได้โชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่ นูนเยสมีศักยภาพในการเป็นผู้เล่นสำคัญในการพาลิเวอร์พูลกลับสู่เส้นทางชัยชนะ หวังว่าเขาจะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วๆ และแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของเขาบนสนาม เทรนต์คือหนึ่งในดาวเด่นลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ การบาดเจ็บของเขาทำให้ทีมต้องปรับการเล่นในด้านขวามือ แต่นี่ก็เป็นโอกาสให้คอนอร์ แบรดลีย์และผู้เล่นคนอื่นๆ ได้แสดงความสามารถของตัวเอง ความสามารถในการเป็นแบ็คขวาที่สามารถสร้างสรรค์เกมและมีพลังในการรุกของเทรนต์นั้นไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่เราก็ต้องหวังว่าการหายตัวไปของเขาชั่วคราว จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ขึ้นมาเติมเต็มและพัฒนาศักยภาพของตัวเอง กับการประกาศอำลาของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่จะเกิดขึ้นในสิ้นฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลต้องเริ่มต้นการค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ เพื่อนำพาทีมเดินหน้าต่อไป ชื่อที่ถูกพูดถึงนั้นมีทั้งรูเบน อโมริม และโรแบร์โต เดแซบี้ ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นผู้จัดการทีมที่มีฝีมือและแนวคิดที่น่าสนใจครับ การเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ ไม่เพียงแต่จะเกี่ยวกับการพาทีมคว้าชัยชนะเท่านั้น แต่ยังต้องเข้ากับวัฒนธรรมของสโมสร และการเป็นผู้นำที่เหมาะสมกับนักเตะด้วยครับ เริ่มกันที่รูเบน อโมริมครับ เขาเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ได้รับการยอมรับสำหรับการทำงานที่ Sporting Lisbon มีรูปแบบการสร้างสรรค์และการจัดการทีมที่ดีเยี่ยม ขณะที่โรเบโต เดแซบี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ ด้วยผลงานที่ไบรตันเขาแสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และสามารถพาทีมทำผลงานได้เกินความคาดหมาย ทั้งคู่มีสไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลตื่นเต้นกับการมาถึงของยุคใหม่ที่พวกเขาอาจนำมา ซึ่งการตัดสินใจของสโมสรในการเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ จะเป็นผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของลิเวอร์พูลแน่นอนครับ คล็อปป์ไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมครับ แต่เป็นตำนานที่สร้างเรื่องราวไม่รู้ลืมให้กับลิเวอร์พูล ตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมในปี 2015 ผลงานของเขาไม่เพียงแต่มีในเรื่องของการได้รับถ้วยรางวัลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างทีมที่มีจิตวิญญาณ และการเล่นฟุตบอลที่สวยงาม การอำลาของเขาทำให้หลายคนรู้สึกเศร้า แต่ก็ตื่นเต้นกับการเริ่มต้นของยุคใหม่ คล็อปป์จะเป็นหนึ่งในตำนานที่ทุกคนจดจำ และเป็นหน้าต่างไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น หันมาดูที่โรแบร์โต เดแซบี้กันบ้างครับ จากผลงานที่ทำไว้กับไบรตัน เดแซบี้ไม่เพียงแต่ได้รับการยกย่องสำหรับสไตล์การเล่นที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการมองเห็นเกม และการปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ต่อสถานการณ์ต่างๆในสนาม ความสามารถของเขาในการพัฒนานักเตะ และทำให้ทีมเล่นเกินความคาดหมายเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาเป็นอย่างมากในการเลือกผู้จัดการทีมคนต่อไป การเข้ามาของเดแซบี้อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้น และการเล่นฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ตอนนี้มาพูดถึงรูเบน อโมริมกันบ้างครับ อโมริมเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูลด้วยประวัติการทำงานของเขากับสปอร์ติ้งลิสบอนที่โดดเด่นและมีวิธีการเล่นที่มีความสร้างสรรค์ อโมริมมีศักยภาพในการนำความสดใหม่และความกระตือรือร้นมาสู่ทีมลิเวอร์พูล หากเขาถูกเลือกเข้ามา อาจเป็นการปูทางไปสู่การสร้างยุคใหม่ที่สนุกสนานและมีความท้าทาย ซึ่งแฟนๆก็ต่างรอคอยอย่างแน่นอน ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะเลือกใครเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไป หนึ่งในคำถามใหญ่คือทีมจะปรับตัวได้อย่างไร การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่อาจนำมาซึ่งความท้าทายและโอกาสใหม่ๆครับ สิ่งที่สำคัญคือการรักษาเอกลักษณ์ของทีมไว้ ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับแนวคิดและวิสัยทัศน์ใหม่ๆ ที่ผู้จัดการทีมคนใหม่จะนำเข้ามา แฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ที่อาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เชื่อว่าทุกคนรอคอยที่จะเห็นทีมของเขาก้าวไปข้างหน้าและสร้างความสำเร็จในอนาคตครับ ในท้ายที่สุดครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลและลิเวอร์พูลก็ไม่ต่างกัน ด้วยการอำลาของเจอร์เก้นคล็อปป์ทีมที่กำลังจะเริ่มต้นหน้าใหม่แห่งยุคที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นรูเบน อโมริม หรือโรแบร์โต เดอแซบี้ ที่จะได้รับโอกาส หรือจะเป็นบุคคลอื่นที่เรายังไม่ทราบ ทีมจะต้องรักษาวัฒนธรรมแห่งชัยชนะไว้ พร้อมกับสร้างเรื่องราวใหม่ที่ทั้งน่าตื่นเต้นและท้าทาย การปรับตัวและการยอมรับการเปลี่ยนแปลง จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคตครับ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าอนาคตของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร หนึ่งสิ่งที่แน่นอนคือแฟนๆ จะยังคงสนับสนุนต่อไป ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร พวกเรารู้ว่าฟุตบอลเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลง แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของเหตุผลที่เรารักมัน ขอให้ลิเวอร์พูลและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีม มีความสุขและความสำเร็จมากมายในอนาคต หวังว่าทุกคนจะร่วมเดินทางในเส้นทางใหม่นี้ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นครับ และพบกันในเรื่องราวของความสำเร็จต่อไปของลิเวอร์พูล ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของลิเวอร์พูลที่เราได้รวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพและการเปลี่ยนแปลง และความหวังที่จะรออยู่ข้างหน้าสำหรับทีมและแฟนๆทุกคน การเดินทางของลิเวอร์พูลยังคงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายและโอกาส แต่ด้วยความเชื่อว่าการสนับสนุนจากแฟนๆที่ยอดเยี่ยม และวิสัยทัศน์จากผู้จัดการทีมคนใหม่ ทีมจะสามารถเดินหน้าไปพร้อมกับการสร้างเรื่องราวความสำเร็จใหม่ๆ ได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และต้องการติดตามเรื่องราวของลิเวอร์พูลและฟุตบอลอื่นๆ กรุณาอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ